Welcome to BangsaenAI Metaverse.
สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราก็เจอกันอีกครั้งหนึ่งในบางแสน AI Metaverse เราก็สามารถที่จะไปได้ในทุกๆที่ เราก็สามารถที่จะสวมบทบาทเป็นอะไรก็ได้ เราสามารถทำอะไรก็ได้ในนี้ เราสามารถเต้นก็ได้ น่ะ เป็นไง เราสามารถทำการเต้นบ้าๆบอๆอย่างเงี้ยเราก็ทำได้ หรือว่าจะเป็นฮิปฮอปเราก็เต้นได้ เราเต้นได้เต็มที่เลย เพราะว่าไม่มีใครเห็นหน้าเรา เราเป็นตัวที่มันสวมบทบาทเป็นตัวของเราในอีกมิติหนึ่ง มันคือโลกยุคใหม่ มันคือโลกอินเทอร์เน็ต มันคือทุกอย่างที่เราอยากจะเป็นนะ เราอยากจะเป็นอะไรเราก็เป็นได้ทั้งหมด เราสนุกไปกับมันได้ อันนี้ก็คือสิ่งที่มันกำลังจะเกิดขึ้น และก็ที่นี่ก็ทำให้มันเกิดขึ้นแล้ว เราอยากให้ทุกคนเนี่ยเข้ามาจอยกัน มามะมาจอยกันจอยกัน มาที่มามาเจอกันเจอกัน โอ้ อ่ะก็จะประมาณนี้ เราก็จะเจอกันที่นี่บ่อยๆ เราก็จะไปในสถานที่ที่เราอยากที่จะให้คุณเห็นแล้วก็คุณไม่เคยเห็นมาก่อน เราจะทำทุกอย่างที่ให้คุณเข้ามาดู แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่นะ